ข่าวสารนกเค้าแมวซอย เจ็ดจุดหนึ่ง วันนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มีงานหล่อพระเจ้าแสนแซ่ณวัดบ้านห้วยพลูหน้ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตำบลท่าสุดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
พระพุทธรูปนะแล้วก็จะคุ้มครองรักษาหมู่เฮา ที่เฮาทำภาระบูชาเพราะว่าเฮาชาวพุทธทั้งหลาย
งานมีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้องในตำบลช่วยกันและแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานนอกันอย่างคับคั่ง
สีเลสนิจัง วุธาปจายโน จัตตาร ธรรมาวัฏันติอายุวัน
ที่แน่ๆจะไปลืม งานใกล้ที่สุดสิบแปดสันต้นกองจะไปลืมเนิ่ม ต่อไป
ได้ก็ ไหว้สาคารวะ ได้ ขอ ได้เข้ามาไหว้มากราบ มาทำบุญวัด
ศาลาร่วมใจนะครับ สำหรับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่มาร่วมพิธีเททองหล่อพระนะครับ เรียนเชิญท่านที่
กลุ่มดาวเทียมบ้านนกกระทงหมู่บ้านข้างวัดครับ อันนี้ขอ เอาของเราเป็นตัวแทน เสียง
ข้างสนับสนุนโรงทานอาหารคาวหวานเครื่องดื่มโดยกลุ่มสตรีแม่บ้านประชาชนและกลุ่มธุรกิจหน้ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงและทุกภาคส่วนมาร่วมช่วยงานนี้ให้งานประสบความสำเร็จโปรดติดตามข่าวสารในโอกาสต่อไป